สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะ สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนมกราคมปี 67 เดินทางมาถึงคิวของชาวธนูกันแล้วค่ะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทยนะคะ เป็นดวงที่เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เช่น มีคนคุยมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ดูต่อได้เลย กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวธนูนะคะ กองที่2ตัวตนคนรักค่ะ ตรงกลางนะคะเป็นบทสรุป สำหรับคนที่โสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่อะนะคะ เรามีดวงแยกให้เป็นดวงรายเดือนนะคะทำนายแล้วนะคะ หาดูใน playlist ได้เลยนะคะสำหรับโสดหรือว่ารอรักเก่า ท้ายสำรับค่ะคุณได้เป็น The Fool ไพ่ดีมากนะคะ ต้นปีแบบนี้ได้พลังงาน The Fool มันก็หมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาแล้วก็ตัวคุณก็พร้อมที่จะคว้าโอกาสนั้นด้วย ถ้าเป็นเชิงความรักถ้าใครที่เพิ่งมีคนคุยอ่ะเป็นความรักใหม่ๆ ก็หมายถึงว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของความสัมพันธ์นะ ส่วนถ้าใครคบหากันนานแล้วอาจจะหมายถึงการเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะดีขึ้นนะคะ มาดูไพ่คุณนะคะ คุณมี8เหรียญ5ดาบกลับหัวนะคะ8ถ้วยกลับหัวแล้วก็ Wheel Fortune ไพ่ดีมากอิจฉาจังเลย ไพ่เหรียญมาแบบนี้ก็หมายถึงเงินนะคะ งานที่มั่นคงนะคะ มีเงินสะสม อาจจะหมายถึงโบนัส หรือว่าพวกเงินปันผลอะไรต่างๆ ที่จะได้รับนะคะ ช่วงต้นปีแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักก็หมายถึงความสม่ำเสมอที่มีให้แก่กันและกันนะคะ มีพลังงาน5ดาบกลับหัวด้วยก็แปลว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีบ้างแหละอุปสรรค แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์การทะเลาะอะไรกันนะคะ ก็เคลียร์ใจกันได้นะ ก็ทิ้งเรื่องไม่ดีไว้ในอดีตนะคะ8ถ้วยกลับหัวนะคะ การเปลี่ยนใจกลับมาให้โอกาสนะคะถ้าคุณเคยมีปัญหากันแล้วอาจจะถอดใจไปแล้วก็คือการกลับมาหาคนรักการให้โอกาสเริ่มต้นกันใหม่เหมือนพลังงาน The Fool ที่กล่าวไปเนาะแล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องของคนที่เพิ่งจะเจอกันนะคะเพิ่งจะมีคนคุยก็อาจจะหมายถึงคุณเนี่ยอาจจะเปลี่ยนใจของตัวเองที่ตอนแรกอาจจะอยากอยู่เป็นโสดเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ที่ไม่โอเคในความสัมพันธ์เนี่ยนะอาจจะมีกำแพงในใจสูงแต่พอคุณมาเจอคนนี้เขาเปิดใจคุณได้คุณก็เลยเปลี่ยนใจนะคะอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครสักคนนะพลังงาน Wheel Fortune ก็หมายถึงความโชคดีนะคะกงล้อแห่งความโชคดีที่หมุนมาทางชีวิตคุณรับไว้ได้เลยโชคดีทุกด้านนะคะปังๆนะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนรักบ้างนะคะมี The Tower กลับหัวมี The World กลับหัวมี High Priestess กลับหัวแล้วก็มี6ดาบกลับหัวไพ่ก็กลับหัวหมดเลยแต่ว่าไม่ต้องตกใจ Tower กลับหัวหมายถึง คนที่อาจจะมีปัญหาค่ะแต่ว่าสามารถประคับประคองสถานการณ์ไปได้นะคะก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักโดยตรงเนาะอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้นะคะเขาอาจจะตึงๆหน่อยช่วงนี้แต่ว่าก็ยังไปต่อเอาตัวรอดได้นะคะ มีพลังงาน The World กลับหัวถึงแม้ว่าปัญหาอุปสรรคในชีวิตของเขามันอาจจะยังไม่ได้จบบริบูรณ์นะคะ แต่ว่าก็ยังประคับประคองต่อไปนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะสามารถเริ่มต้นใหม่ในแบบที่มันดีกว่าเดิมได้นะคะ ถ้ามีปัญหาเนาะ แล้วก็ High Priestess กลับหัวนะคะ เขาก็จะมีการคิดมากที่น้อยลงนะคะ ไม่ตึงมากนะ ก็จะมีการผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ แต่ก็อาจจะยังมีความไม่แน่ไม่นอนหรือว่าไม่แน่ใจนะคะ ในชีวิตบางอย่าง ถ้าเป็นเรื่องความรักเมย์ก็มองว่ามีบางอย่างที่เขายังสงสัยแล้วก็ติดใจอยู่ แนะนำให้พูดคุยกันนะคะ ถ้ามีการเคลียร์เนี่ยมองว่าน่าจะตกลงกันได้ แล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะเดินหน้าได้นะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันดีอยู่แล้วเนาะ ก็ให้รู้ไว้ว่าทางฝั่งคนรักเนี่ยมีอะไรบางอย่างนะที่อยู่ในใจนะคะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นโดยเร็วก็พูดคุยได้เลยเนาะ มีพลังงาน อัศวินถือถ้วยนะคะกลับหัวก็คือต้องระวังเรื่องของการคิดมากนะคะ ดูจากหน้าไพ่ไม่น่าจะเป็นเราแต่อาจจะเป็นแฟนนะคะ ที่มีความคิดมากแล้วก็อ่อนไหวเป็นพิเศษ มีไพ่อัศวินถือดาบด้วย นอกจากจะคิดมากแล้วก็อาจจะใจร้อนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยิ่งระวังนะ แล้วก็7เหรียญที่กลับหัว เป็นไม่ได้เหมือนกันว่าจะมีความอดทนที่น้อยลงโดยเฉพาะใครที่คบหากันนานแล้วเนี่ย ทางฝั่งเราพลังงานดีมากเลย แต่ว่าฝั่งแฟนเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของจิตใจ เพราะว่าสถานการณ์รอบๆตัวเขาไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะ ก็อาจจะมันจะส่งผลกระทบได้ค่ะต่อความรักเนาะ ถ้าเกิดไม่ควบคุมอารมณ์ให้ดีนะ หรือว่าไม่มีความเข้าใจกัน พลังงาน The Devil ที่กลับหัวอะไรก็ตามพลังงานที่ไม่ดีตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเคลียร์ได้ภายในสัปดาห์ที่2นี้แหละนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเหมือนน้ำเย็นนะคะ ที่เข้ามาดับไฟ Devil มันก็ต้องแบบสลายไปนะคะ เพราะว่าพลังงานบวกของเรานั่นเองนะ มีมองว่า Wheel Fortune ของคุณสามารถเอาชนะ The Devil ได้ เพราะว่า Devil ขึ้นมาแบบกลับหัวนะคะ ก็อาจจะเป็นเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ แต่ว่ามองว่าสิ่งที่มันเป็นด้านลบเนี่ยน่าจะมาจากฝั่งแฟนมากกว่าฝั่งคุณ เพราะฝั่งคุณเนี่ยมาดีหมดเลยนะคะ ประมาณนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามไพ่มันสลับข้างกันได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันเลยนะคะ เช็คพลังงานความรักนะ ใครอยากดูส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ช่วงนี้คิวก็ประมาณ 2-3 วันนะคะ ไม่นาน มีพลังงาน Retreat Soulmate แล้วก็ Red Flag นะ เนี่ยค่ะสำหรับคู่ไหนที่มีปัญหากันนะคะ ก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ Retreat ก็คือได้คืนดีนะคะ ได้ปรับความเข้าใจกันเนาะ แล้วก็ Red Flag ก็หมายถึงการรู้ถึงสาเหตุของปัญหาที่แท้จริงนะคะ แล้วก็แก้ได้ตรงจุด พลังงาน Soulmate อันนี้ก็ขึ้นมาตอกย้ำว่าคุณสองคนเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันเนาะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ อุปสรรคทำอะไรคุณสองคนไม่ได้นะคะ พลังงานบวกอยู่กับคุณด้วยนะ ในช่วงของสัปดาห์ที่2นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำต่อเลยนะคะ Angel Answer คุณธนูดวงดีนะคะ ในเชิงของโหราศาสตร์ก็ดีนะคะ ปีนี้ไปเช็คดวงกันหรือยังโหราศาสตร์ นอกจากดู tarot แล้วยังต้องดูโหราศาสตร์ประกอบกันด้วยนะสำหรับสายมูนะคะ มี Big Happy Change นะคะ มี Get More Information แล้วก็ Wait เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมีจุดเปลี่ยนแน่นอนนะคะ ชีวิตจะมีจุดเปลี่ยนที่แบบแฮปปี้มากขึ้นในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ แค่คุณให้เวลานิดนึงนะคะ Wait Get More Information ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเกี่ยวกับงานเงินธุรกิจหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ปล่อยไปตามธรรมชาติเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายคำทำนายวันนี้โดยการเปิดไพ่ Love Message นะคะ ไพ่สุภาพสตรีนะคะ Feminine Power เนาะ Acceptance is the key to inner peace. At times, we must accept things as they are. There is no point trying to change that which is beyond our control. เขาบอกว่าอยากให้คุณยอมรับความจริงอะนะคะ การยอมรับความจริงอะมันเป็นกุญแจสำคัญของการที่จะไปสู่ความสุขสงบในจิตใจอะนะคะ ก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงอย่างที่มันเป็นนะคะ แล้วก็มันไม่มีประโยชน์ที่เราจะพยายามไปเปลี่ยนในสิ่งที่เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้เนาะ บางอย่างเราก็ควบคุมไม่ได้ก็ต้องยอมรับในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนะคะ นี่ก็เป็นสารในจักรวาลนะ วันนี้ขอบคุณชาวธนูนะคะ แล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ